ไทยถล่มฐานว้าแดงแน่นอนแต่ตอนนี้ขอ เช็คค่าใช้จ่ายก่อน หลังมีรายงานสถานการณ์แนวชายแดนไทยบริเวณดอยหนองหลวงและดอยหัวม้าฝั่งตรงข้ามพื้นที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยพบว่ากองทัพสหรัฐว้า ยู ดับเบิลยู เอส เอ ในพื้นที่บ้านคายหลวงได้ตั้งฐานย่อยอีกรวมทั้งหมดห้าฐานซึ่งทางการไทยได้สั่งให้กองกำลังว้าแดงถอนกำลังออกจากพื้นที่ไทย ในข้อพิพาทของกองทัพไทยกับกองกำลังว้าแดงที่ไทยถือว่าทางว้าแดงได้มาตั้งฐานล้ำดินแดนซึ่งเป็นดินแดนที่ยังไม่ได้ปักปันอาณาเขตอย่างชัดเจนระหว่างไทยกับเมียนมา เพราะทางเมียนมาเองนั้นยังไม่พร้อมด้วยสถานการณ์ความไม่มั่นคงทางการเมือง และสงครามภายในประเทศ ไทยจึงถือว่าตรงนั้นควรจะเป็น ส่วนที่เรียกว่า no man's land หรือว่าเป็นพื้นที่ที่เมื่อยังไม่มีความชัดเจนก็ไม่ควรมีใครเข้าไปยึดครองหรืออยู่ตรงนั้นให้เป็นพื้นที่ว่างเอาไว้ แต่ทางกองกำลังว้าแดงหลังจากตีกองกำลังขุนสาได้ ก็ยึดเอาตรงนั้นเป็นที่มั่นของตัวเองแล้วก็อ้างสิทธิ์ว่า ขุนสาก็อยู่มานานแล้วตัวเองตีได้ก็ควรจะเป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเอง แล้วก็ ยืนยันว่าจะไม่ยอมถอย ทั้งที่ระยะทางนั้นก็ไม่ได้ไกลมากมายนัก จากที่มีวิเคราะห์กันมากมายว่าอาจจะเป็นแผนของว้าแดงใต้ที่รวบรวมกำลังมาไว้ตี ทัพของไทยใหญ่ เพื่อที่จะรวบ พื้นที่ขึ้นไปรวมกับว้าแดงเหนือ อันนั้นก็เป็นการวิเคราะห์สถานการณ์ ทีนี้ไทยจะ โจมตี ฐานของว้าแดงหรือไม่ เป็นปัญหาที่หลายคนสงสัยเพราะ อย่างที่บอกว่าเมื่อเราพูดไปแล้วคำพูดก็เป็นนายเรา ไทยไปยื่นคำขาดวันที่ สิบแปด ธันวาคมให้ว้าแดง ถอยออกไปจากบริเวณดังกล่าว ดังนั้นหากผ่านวันที่ สิบแปด ไปแล้ว ไทยยังไม่ทำอะไร มันก็จะกลายเป็นว่าทางฝั่งไทยนั้นเสียคำพูดไป หรือ กลายเป็นว่าเรานั้นไม่มีน้ำยาไร้ศักยภาพได้แต่พูดเท่านั้น นี่คือปัญหาที่เราไปพูดก่อน แต่จริงๆแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะนิ่งเฉยได้ ดังนั้นจึงวิเคราะห์กันว่า ไทยน่าจะตีฐานว้าแดงในลักษณะของ การที่ไม่ใช้กำลังทหารบุกเข้าไปโดยตรง แต่ใช้การ โจมตีด้วยอาวุธ ที่ใช้ระยะ ไกลอย่างเช่นปืนใหญ่ หรือการโจมตีทางอากาศ เพื่อทำลาย สิ่งปลูกสร้างซึ่งว้าแดงได้ปลูกสร้างอย่างถาวร แม้ว่าว้าแดงนั้นจะไม่อยู่ในฐานแล้ว แต่เราก็คงจะต้องทำลายฐานนี้ เพื่อไม่ให้ ทางว้าแดงสามารถมาปักหลักอยู่ตรงบริเวณนี้ได้ ดังนั้นจึงจะต้องมีการสูญเสีย งบประมาณในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ กระสุนระเบิด ก็พอสมควรเลยทีเดียว แต่มันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำเพราะถ้าก็เหมือนคนมา รุกล้ำพื้นที่ของเราแล้ว เราก็ต้องไปรื้อสิ่งปลูกสร้างของเขาออกแหละมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว เอาไว้อย่างนั้นเดี๋ยวเขาก็มาใหม่เขามาอยู่ใหม่ อย่างน้อยก็เป็นการตัดกำลังหมายความว่า สร้างก็สร้างไปเดี๋ยวฉันจะทำลาย ก็เอาอย่างนี้แหละ แต่เราคงไม่เอาทหาร เข้าไปเสี่ยงให้เกิดการสูญเสียหรอกเพราะมันไม่ได้จำเป็นอะไรแล้วมันจะเป็นเรื่องใหญ่โตซะมากกว่า ดังนั้นสรุป ไทยโจมตีแน่นอนแต่ไม่ได้หมายที่จะเอาชีวิตของนักรบว้าแดงหรือ ประชากรว้าแดง แต่เป็นการโจมตีเพื่อทำลายสิ่งปลูกสร้างเหล่านั้น เหมือนกับไปรื้อถอนนั่นแหละแต่รื้อถอนด้วย กระสุนระเบิด แต่ถ้าหลังวันที่สิบแปดไทยยังไม่ทำอะไรแล้วก็ยังจะเจรจาต่อ อันนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะมีแรงกดดันจาก ทาง ประชาชน แล้วก็สื่อสังคมหรือเปล่า ก็ต้องคอยติดตามดูกัน